สวัสดีครับพบกับผมนะครับล่ำซำพรีเมียมไบค์และขออนุญาตนะครับพามาชมนะครับกับ Forza นะครับสามร้อยห้าสิบแต่งเต็มนะครับ วันนี้เข้าใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาพาชมความสวยรอบๆคันนะครับคันนี้นี่ของแต่งท่วมลำนะครับ ซื้อมาแต่งเองนี่มีสี่แสนแน่นอนครับวันนี้ ปั๊มบนเป็นอิตาลีคอซ่านะครับพร้อมชุดแต่งนะครับฝา แอนนะครับแท้กระปุกชานะครับ สายถักแท้ทั้งระบบนะครับล้อเป็นล้อฟอสแล้วนะครับผมล้อ เอ็ม เค นะครับผมหน้าหลังนะครับ คาร์บอนนี่เป็นงานแพงด้วยนะครับ เป็นหน้าซิ่งแล้วนะครับขาจับไทเทเนียมนะครับ เบาะเอกนาทองนะครับ ท่อเป็น โอ พี Racing นะครับ ปั๊มหลังด้วงซิ่งนะครับผมด้วงปั๊มหลังตัวนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับพร้อมชุดแต่งวาล์วปลดสายปลดไวนะครับ ทางระบบ โช้คหลังโอลินแท้นะครับผม ชุดแต่งนี่เป็นแสนแล้วนะครับคันนี้ มาพร้อมกับนะครับ จานหน้านะครับ แท้นะครับผมตรงรุ่นนะครับสามร้อยห้าสิบ Forza ปั๊มหน้าสี่ pot ซิ่งนะครับตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทเช่นกันนะครับ คาร์บอนนี่แทบทั้งคันเลยนะครับเป็นงานแพงด้วยนะครับคาร์บอนตัวนี้ แต่งสวยงามมากเลยครับคันนี้รถเครื่องเดิมนะครับผม สีเดิมนะครับสีเดิมศูนย์เลยนะครับสีฟ้านะครับผม สนใจคันนี้ติดต่อสอบถามได้นะครับเปิดราคาไว้ประมาณ สองแสน ปลายๆนะครับแต่งเองมี สี่แสน กว่าแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทัก เฟซหรือทักเพจมาได้เลยนะครับรถสวยตามรูปตามคลิปที่ผมลงแน่นอนครับผม ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนึกถึงรถสวยรถเทพนะครับแต่งเต็มๆแบบนี้นะครับนึกถึงผมเลยครับร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับจำหน่ายรถบิ๊กไบค์แล้วก็พวกสกูตเตอร์นะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบหลายรุ่นนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับผมสวัสดีครับ